เช้านี้มาออกกำลังกายที่หาดสาธารณะเฉวงเกาะสมุยนะครับ อากาศดีเลย ฤดูท่องเที่ยวกำลังมาถึงนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าโลอยู่นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 เขาบอกว่าปลายเดือนนี้จะคนเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าเช้านี้ก็ยังเงียบเนาะ <laughs> น้องออยก็ปักหมุด location มาที่หาดเฉวงนะครับ หาดนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 2-3 กิโลนะครับ น้องออยมาจากบ่อผุด มาตาม Google Map เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางผ่านมาทางห้างเปิดใหม่นะครับ Heaven ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้าบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบครึมอยู่นะครับ เพราะว่าคนยังไม่ออกเนาะ <laughs> ถ้าแดดไม่ออกคนก็ไม่ค่อยออกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นป้ายบอกทางเข้านะครับ หาดสาธารณะเฉวงขับลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จะอยู่ตรงข้างๆกับโรงแรมซีนบีชคลับนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่ว่ารถยนต์ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ จอดได้นิดหน่อย มาถึงแล้วอากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้หาดสาธารณะเฉวงก็ยาวประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ หาดนี้น้องออยก็เดินทุกเช้าเลย ถ้าไปกลับอยู่ก็ได้ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนาะ ชอบมาเดินยามเช้านะครับ ทำให้เราจิตใจสงบเบิกบานผ่อนคลายเนาะ ลดความเครียดวิตกกังวลต่างๆนะจ๊ะ นี่ชอบไหมยามเช้า วันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำ ปกติเนี่ยในทะเลจะมีนักท่องเที่ยวที่ลงไปแช่น้ำแล้วก็เล่นน้ำใช่ไหมครับกับครอบครัว แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนเล่นน้ำเพราะว่ามีลมแล้วก็คลื่นสูงนะครับ วิธีเช็คดูง่ายๆว่าวันไหนเล่นน้ำได้ไม่ได้นะครับคลื่นจะดูดหรือเปล่าให้เราดูที่ปลายยอดมะพร้าวหรือว่าปลายต้นไม้นะครับ ว่ามีลมมันแกว่งไหม ถ้าต้นไม้แกว่งแรงแปลว่าคลื่นสูงแน่นอน ไม่ควรออกทะเลนะครับ นี่ก็เป็นศาสตร์ชาวประมงนะครับ นี่นะครับวิธีสังเกตมา เดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่ <laughs> เรากินทุกวันเราก็ต้องออกกำลังกายบ้างใช่ไหมครับ ฝนตกทุกวันไหมที่เกาะสมุยส่วนมากตกทุกวันนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะ เขาจะตกแป๊บเดียวคือตกประมาณช่วงเย็น ช่วง4 โมงเย็น5 โมงเย็นประมาณ 20-30 นาทีเนาะตกไม่นานนะครับ ตกไม่นาน และจะตกอีกทีตอนดึกๆตอนประมาณตี 2ตี 3ตี 4แล้วก็จะหยุดตกนะครับในทะเลก็จะมี2ฤดูเนาะมีฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนสลับไปมานี่ทุกคนเนาะ <laughs> ไม่สามารถมีใครพยากรณ์อากาศได้นะครับ ถ้าแนะนำก็มาหลายๆวันนะครับ ที่เกาะสมุยอย่ามาวันสองวันนะบางทีมันไม่ได้บรรยากาศที่เราต้องการจะไหมเราอยากได้แดดเปรี้ยงๆบรรยากาศทะเลสวยๆบิกินี่สวยๆแต่บางทีก็มาเจอฝนใช่ไหมล่ะ เฉวงน้ำก็ไม่ลึกนะทุกคนตรงเนี้ยเดินลงไปในประมาณทะเลประมาณ100 เมตรก็ยังไม่ลึก ตรงนี้เหมือนจะน้ำจะลึกใช่ไหมเหมือนขึ้นสูง แต่ว่าไม่ลึกนะเดินลงไปได้นะครับ แต่ว่าไม่เดินลงไปกลัว แล้วก็อยู่สมุยนานแล้วนะครับ ประมาณ 5-6 ปีแล้วเนาะตอนแรกก็มาเที่ยวเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่พออยู่สมุยไป โอ้โหชอบ I love สมุยมาก <laughs> ติดออกจากเกาะแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับ อยู่บนเกาะเลย ยาวๆทำงานที่นี่ อาศัยอยู่ที่นี่เลยนะครับ เกาะสมุยสวยงามเสมอฝากหาดนี้ด้วยนะครับ หาดสาธารณะเฉวงแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะออยรีวิวสมุย